นี่ครับ วันนี้ไปแต่งสวนบนเนินเขามาตัดไม้บนเนินเขามานี่เป็นไม้ บนเขา
เอาจะได้อีกอะไร
เอามาทำเป็นธนูยิงเล่นเนี่ยนี่ขึงกับเชือกนี่เชือกทำเต็นท์นะเชือกผูกเต็นท์
ไอ้
นี่ โอ้ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูเราไปเล่นดูนะน้อง เกา น้องเปาอยู่นะเย็นๆแล้วก็บรรยากาศสวยมากโอ้มาเที่ยว กันที่เกาะสมุยนะมาเที่ยวนี่เดี๋ยวเรามาชมดู เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเนี่ยเราไปเล่นดูเนี่ย บรรยากาศ นี่ โอ้ไปเล่นกันดูนะ โอ้นี่ก็ นี่บรรยากาศเนี่ย โอ้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ โห นะดูครับว่ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนที่เกาะสมุยครับโอ้ นะ กางเต็นท์นะทำ ของเล่นนะสนุกสนุกครับโอ้โห ร้อนมากๆร้อนมากๆโอ้โห ร้อนมากๆ นะ นะ มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับโอ้สนุกครับมา โอ้มาเล่นของเล่นกันนี่ต้องเป็นเหมือนกันธนู นะเป็นกันธนูด้วยหน้าไม้ด้วย <laughs> สองอย่างโอเคเยี่ยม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 นะสนุกครับมา วันว่างๆเนี่ยนะแต่บรรยากาศดีมากครับนะโอเคครับยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนเกาะสมุยครับนะมาแวะเที่ยวสวนนะ แต่งสวนนะแต่งสวนบนเนินเขาครับช่วงนี้แต่งสวนบนเนินเขาครับ นะบรรยากาศดีมากๆสวยเห็นทิวทัศน์มุมสูงครับโอ้โหเยี่ยมมากสนุกครับ เยี่ยมมาก นะโอเคครับ นี่ก็บรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับ โอ้โหสวยมาก นะ โอ้